สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการไปเกาะเอลบาฟของกลุ่มหมวกฟางนอมันเนี่ยจะมีอุปสรรคและก็เรื่องราวต่างๆที่มันจะเข้ามาขัดขวางการไปเอลบาฟของพวกเขาจนมาทำให้ลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางเนี่ยต้องไปเอลบาฟช้าลงแล้วก็ไปที่อื่นก่อนหรือไม่เพราะว่าในช่วงเวลาที่กลุ่มหมวกฟางอยู่ที่เอ็กเฮดเรื่องราวภายนอกนั้นก็จะมีสิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมฮะและเรื่องราวพวกนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะต้องไปที่อื่นก่อนที่จะไปเอลบาฟ โดยที่เรื่องราวที่น่าสนใจและก็มีโอกาสเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าในปัจจุบันกราฟปู่ของลูฟี่ในตอนนี้ถูกกลุ่มหนวดดำเนี่ยจับตัวไปในศึกการช่วยเหลือโคบี้ใช่ไหมฮะซึ่งก็แน่นอนนะว่ากราฟเขานั้นคือปู่ของลูฟี่และลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยในสักวันหนึ่งพวกเขานั้นก็น่าจะได้ต่อสู้กันเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับกราฟที่ถูกจับตัวไปมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยไม่สามารถไปที่เอลบาฟได้ทันทีเพราะพวกเขาต้องไปช่วยเหลือกราฟที่เป็นปู่ของลูฟี่ก่อนนั่นเองนะฮะ และก็เรื่องต่อมาที่น่าสนใจนั่นคือก่อนหน้านี้ลอเขานั้นได้ต่อสู้กับหนวดดำแล้วก็พ่ายแพ้จนเบโปนั้นได้พาลอนั้นหลบหนีไปแต่ว่าในตอนนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเบโปเขานั้นพาลอนั้นหนีไปที่ไหนใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ลอและก็ลูฟี่พวกเขาน่าจะได้เจอกันอีกครั้งในเหตุการณ์ที่ลอนั้นมาเจอลูฟี่และก็ได้ร่วมมือกันอีกครั้งในการทำอะไรบางอย่างซึ่งมันเนี่ยอาจจะเป็นการช่วยเหลือพวกพ้องของลอก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็เรื่องเล่าต่อมาคือเรื่องราวของพุดดิ้งที่ในตอนนี้นั้นถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับไปเหมือนกันซึ่งมันก็น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดซันจิเขานั้นรับรู้นะพุดดิ้งถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวไปซันจินั้นจะมีอาการแบบไหนเพราะมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ซันจิเขาน่าจะเข้าช่วยเหลือพุดดิ้งและในตอนนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะได้แยกกันเป็นสองกลุ่มอีกครั้งเหมือนในตอนที่พวกเขานั้นจะเดินทางไปที่วาโนะนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือไม่นะว่าสามเรื่องนี้เนี่ยคือการที่กลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวคนสำคัญไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาพุดดิ้งหรือแม้กระทั่งลูกเรือของลอคนพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเอลบาฟด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องไปช่วยคนจากกลุ่มหนวดดำที่จับตัวพวกเขาไป มันก็เลยทำให้ในตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะต้องเข้าร่วมศึกในการชิงตัวผู้คนนะฮะก่อนที่พวกเขานั้นจะเดินทางไปที่เกาะเอลบาฟก็เป็นได้ เพราะว่าเกาะเอลบาฟนั่นก็อาจจะเป็นเนื้อหามันก็ภาควาโนะที่มันเป็นเนื้อหาเกาะใหญ่และก็ภาคใหญ่ที่ก่อนที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้ไปเนี่ยมันก็จะมีเกาะหลายเกาะและอุปสรรคหลายอย่างนะฮะที่พวกเขานั้นต้องเจอแล้วก็เดินทางไปหลังจากนั้น และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือการไล่ล่าจากรัฐบาลโลกเพราะว่าล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าฮับผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นกลับไปที่แมรี่จวนเกือบหมด แต่ว่ายังมีแซเทิร์นที่เขานี้ยังไม่ได้กลับแล้วมีความสามารถฮะในการเรียกฮับผู้เฒ่านวับมาที่เอเคอีกครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่ากลัวเนี่ยนั่นก็คือการไล่ล่าของฮับผู้เฒ่าและรัฐบาลโลกที่พวกเขาอาจจะไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางจนมันทำให้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้งในตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นยังไม่สามารถไปที่เอลบาฟได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือในปัจจุบันนี้เนี่ยเวก้าพังนั้นก็ได้ประกาศเกี่ยวกับอาวุธโบราณออกมาแล้วซึ่งในตอนนี้โพไซดอนนั้นอยู่ที่เกาะเงือกพลูตันนั้นอยู่ที่วาโนะแล้วก็ยูเรนัสเนี่ยก็น่าจะอยู่กับฮาพุเท่าและก็ทันอิมใช่ไหมฮะ และคนที่รู้ที่อยู่พวกนี้นี่ก็จะมีไม่มากแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคาริบูนั้นก็กำลังเดินทางไปหาหนวดดำและสิ่งที่เขานั้นกำลังจะไปบอกหนวดดำเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเขารู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณพลูตันและก็โพไซดอนว่าในตอนนี้มันอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีศึกการแย่งชิงอาวุธโบราณนั้นเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้คนทั่วโลกแล้วก็หนวดดำนั้นได้เคลื่อนไหวในการชิงอาวุธโบราณขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นก็จะทำให้เกาะเงือกมีอันตรายแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ในตอนนั้นมันจะมีศัตรูจากทั่วโลกนำมาชิงตัวชิราโฮชิใช่ไหมฮะส่วนที่วาโนะเนี่ยมันคือเกาะที่ปิดประเทศแล้วเข้ายากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีคนมากมายนำมาที่นี่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสน้อยมากที่จะเข้าประเทศวาโนะได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคนเก่งหรือว่ากลุ่มหนวดดำนั้นมาที่วาโนะเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เขาจะเข้าประเทศได้ใช่ไหมฮะ เพราะว่านอกจากความสามารถและก็แผนการของกลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นยังมีเดวอนที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างและก็ปลอมตัวอีกด้วย และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดที่วาโนะและก็เกาะเงือกที่มีธงกลุ่มหมวกฟางนั้นมีภัยขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางนั้นจะไม่กลับไปช่วยได้ไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นศึกในการชิงอาวุธโบราณมันก็จะเป็นหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปเอลบาเพราะเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องราวสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือศึกในการแย่งชิงโลพนิกีฟเพราะว่าหลังจากที่เวกาพันนั้นได้พูดประกาศออกไปเนี่ยในตอนนี้คนทั่วโลกนั้นกลับมามีไฟนะฮะในการออกมาชิงสมบัติลับวันพีชอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนนะว่าการตามหาวันพีชเนี่ยมันจะต้องตามหาโลพนิกีฟเพื่อที่จะได้ไปยังเกาะสุดท้ายลับเทลซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่ามันเนี่ยคือการแย่งชิงของคนทั่วโลกซึ่งขนาดล่าสุดโคบี้เนี่ยยังพูดประมาณว่าจะเป็นคนหยุดความฝันลูฟี่ใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าศึกแย่งชิงโลพนิกีฟเพราะว่าทุกคนนั้นจะตามหาสมบัติลับวันพีชเนี่ยมันจะเป็นศึกการต่อสู้ที่ทำให้กลุ่มหมอฟานั้นไม่ได้ไปเอลบาหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ